สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง ไผว่าสาวเฉิ่มบ่แม่นนางนพมาศมื้อนี้กำลังให้น้องเพิ่นแต่งหน้าให้ค่ะสิบ่ได้ประกวดเด้พี่น้องลงทะเบียนบ่ทันพูดดิ <laughs> สาวเฉิมบ่กล้าประกวดย้อนคอมเมนต์ที่ว่าสาวเฉิมเว้าไปนั่นล่ะพี่น้องสาวเฉิมก็เลยบ่ประกวดเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยจะมาเป็นเขาเอิ้นหยังก็ พี่เลี้ยงนางงามนะคะพี่เลี้ยงนางงามมื้อนี้ให้กับ ปะไปละ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องให้สาวเฉิมแต่งหน้ากันให้น้องแต่งหน้าให้ เพราะว่าเขาจะไปเป็นพี่เลี้ยงของป้าไปเลาะเนาะค่ะมื้อนี้พี่น้องก็จะรู้อยู่ดอกค่ะเดี๋ยวจะพาหันไปเบิ่งอุ้ยแบตมืด ตอนนี้ชาร์จแบตมา ตอนนี้ถ้าเบิ่งได้พี่น้องจะแปลงร่างอยู่ค่ะนี่สร้างแต่งหน้ากำลังแต่งให้อยู่น้องมันจะแต่งหน้าให้พร้อม สาวเฉิมก็จะประกวดคือกันเด้ประกวดทั้งลุม จะประกวดทั้งลุม เธอแต่งหน้าคือเจ้าสาวให้ฉันเนี่ย <laughs> ฉันจะไปเบิ้งหมอลำ ถ้าเบิ้งพี่น้องกำลังให้น้องเพิ่นแต่งเพิ่นกำลังแต่งผมให้เนาะค่ะเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ้งปลาไปเลาะตอนนี้ให้เบิ้งแวบๆอย่าเปิด คือเอ้ยเห็นแล้ว <laughs> ยังบ่ให้เบิ้งนะคะหามาเบิ้งสาวเสริมน้ำพี่น้องว่าจะงามบ่นี่กำลังให้น้องเพิ่นแต่งให้ เรียบร้อยพี่น้องนางนพมาศ นางนพมาศหลังหันแล้วนี่พี่น้องฉันเสริมจะเปิดตัวนางนพมาศ นางนพมาศนะของจริงแล้วปะเนี่ย หมู่2ผู้ใหญ่บ้านเรืองฤทธิ์ส่งเข้าประกวดโดยนางสาวกิติยาพร นางสาวยังก็ไปลืม
ปีสุนาเรศ
ฮะ
ปรีสุนาเรศ
ปีสุนาเลศค่ะ
เนตรเบิกฟ้านภาลัย
เนตรเบิกฟ้านภาลัยพร้อมที่จะเปิดโสมให้ FC ดูแล้วนะคะ ขออนุญาตปั๊บไปรอบพี่น้องช่องปั๊บไปรอบนะพี่น้องดูอยุดอกละ พร้อมจะเปิดโสมแล้ว พร้อมแล้วไปพี่น้องอยากเบิ้งบ้าตอนแรกสาวเสริมก็จะได้มาแต่งน้ำกันนี่แหละแต่ว่าสาวเสริมไม่ได้ประกวดซ้ำมัน
บ่ได้ที่
เมืองพี่น้อง
สิ
สาวเสริมสิพาเบิ้งได้ปะเนี่ย
ละหงมากแม่โอ้
ไหนแม่
หันมา FC เบิ้งเน็ต <laughs> ตอนนี้มันกำลังติวอยู่
นี่บริการบอก กัดจูมา
โอมหันมาด้วยโอมนะตรง
เบิ่งตาใส่ตาก่อน ใส่ได้อยู่พอดีบ่พอดี
เพิ่นกำลังเตรียม
สิโกสิโก
จำบ่ได้เลย
สิย่อย่อขันย่อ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 ต้องสุดเด้อ
บ่ต้องไปย่อหลายดอกโอมเธอจะล่ม
อืม ขันย่อคือว่าย่อ
บายก้มงามๆน่ะ
ขันย่อคือย่อต้องสุดเลย
บ่คือ มันเอาลองบ่ย่อด้วยป่ะเนี่ย ก้มต่ำๆ
มีแล้วเหรอผมน่ะ
ได้แล้ว
เร็วๆ
เอามันคือพูดฮะ
เอาเป็นฟิวอันนั้น
เอา ก็เป็นฟิวแบบ หน้าเรียบหลังแบบ มัดรวบอย่างเงี้ยเป็นผมแบบธรรมชาติ
บ่อันนั้น เห็นบ่ฟ้าอันนั้นน่ะเขาเห็นนั่น
โอมหันมาสิโอ้ทาลิปอยู่ นางงามกับบอกยากยาก
มันบริฟูมันสวยมันเป็น อันนั้น
โกะหยองไหม
เออบอกแล้วเนี่ยว่ารู้เรื่องเลย แต่เขาบอกกูมาใส่อีก
หืม
เดี๋ยวกูมาใส่อีก
ไม่หาย
ใส่ทั้งหัวเลยล่ะ
นางสิไปหาโกะมาใส่อีกดีน่ะแต่ว่าเอาจังสิไปก่อน
ใส่สีกงาม
โกะตัวใดเธอว่าน่ะโกะตะกร้อเลยบ่
นี่
หืม
อันนี้ก็ม่วนเขาอีกไงอันนี้ก็เป็นฟิวจากผิวสวย
อุ๊ยอุ๊ยตาย
มวยต่ำนะยาย
แล้วบอกมาตามแล้วบอก
อ่ะสวัสดีค่ะฉันเบิ้งเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยนี่ใช่ไหมค่ะ
นางงามมาพร้อมแล้วค่ะเขาสิไปเบิ้งนางงามกัน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เมเซียวเมเซียว ให้เขาอันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอีหยังก็เนี่ยมันสิอยู่บุนี่ มาแตะเลิกงานบ่
เอาก็เลยงาน
จ้า
สวยจังเลย
มาเป็นอันหยังก็นางนพมาศหลัง ลงห้านบัญชีรถเมียนี่ล่ะสิผมแตกบัดเนี่ยพี่น้องไปเกินไปส่งนางนพมาศกันนะค่ะ มาพี่น้องเขาจะไปวัดกันแล้วเด้อเนี่ยค่ะ นางนพมาศเขาขึ้นรอบแรกแล้วไปบู๊นี่มารายงานตัวนะค่ะ โอ้ว่าคนหน่อยๆบ่เมนตัวเนี่ย ดู ไปพี่น้องหาหม่องจอดรถกันค่ะแล้วเขาค่อยไปเบิ่งกันนางนพมาศเขาน่าจะขึ้นรายงานตัวหรือว่าเพิ่นเฮ็ดการแสดงอยู่บ่ช่วงนี้ ไปพี่น้องไปงานวัดน้ำกันเฮา โอ้ ก็เห็นไฟอันนี้ก็ว่างานวัดซะ โอ้ยนางนพมาศหลังอันยังก็นางนพมาศอันยังเขาเอิ้นนะ นางนพมาศหลังห้าน ถ้าไปร้อยกระทงน้ำกันพร้อมค่ะพี่ ไปเสียนางงามก่อน เชียร์นางงามเราก่อนนะคะ
ช่วงของประกวดเองวะ
บรรยากาศคนหลายๆพี่น้องเบิ้ง อันนี้ของเทศบาลหาดคำเด้อค่ะมาเชียร์โอมมี่ป้าไปเลาะ
นุ้ยนุ้ยนุ้ย
มาเบิ้ง
เราว่าที่แขนเรายังสำนันเราว่าบักง้อเราสิขนาดไหน
การแสดงเงาะป้าพร้อมค่ะพี่น้องคุณ ของเทศบาลหาดคำ
เลือกแล้วบอกค่านี่
สวยป่ะคุณอ่ะหน้า นางงามขึ้นโซดาไปเนี่ย
ยังค่ะ
เอายังไม่ได้ขึ้นจากรอบเลยป่ะ
ยังจ้ายังจ้า
จำได้ป่ะพี่น้องมึงดูนี่
ใส่สีเดียวกัน
อันนี้ก็ลงก็แห้งเหมือนกันนี่เนี่ย
เบอร์ใดเนี่ย
ลงจากบึงหนองคายตกรอบแรก
ป่าว่าข้ามา ขอบคุณนะคะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อจ้า
น้องโอมป้าไปละ อาว่าแบบนางงามด้วยล่ะ
ครับเดี๋ยว โตแล้ว
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ถามเบิ่งเด้อที่รอปานใด
เอาแม่ ไม่ได้ตอบคำถาม
สมครูกับนางรจนาบอ
ตื่นเต้นอยู่เด้ตื่นเต้นอยู่เด้ตื่นเต้นเด้อ
ขอกำลังใจเลี้ยงใจ
หรือที่ออกมาใน
เธอ
สวยเด้
แหล่ดำๆคือเก่า
เนี่ยพี่เลี้ยงสุด
อ
เดี๋ยวมาถามเบิ่งกัน
สวยของฉัน
อู้หนากันขึ้นใหญ่เนี่ย เห็นว่าฉันบอกแล้วล่ะว่าเติร์ต้องสวย
ขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจนะจ๊ะรอติดตามรอ
พอเธอบอกว่าพอเธอบอกพอเธอบอก พอเธอปากมาบอกว่าพอเธอจะที่หนึ่ง
มั่นใจ
เตรียม standby
ขอบคุณกำลังใจนะ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะ FC รอเสียต้องเยอะรอเสีย FC รอเชียร์ได้เบอร์ไหนนี่เบอร์6เบอร์1ขึ้นไปแล้ว อ่ะซ้อมซ้อมโอ้ตื่นเต้นเด้
เอียงข้างนิดนึง
อไผสิว่าปลาไปเลาะได้
ยิ้มให้ผู้ชายสักนิดนึง สุดยอด
สู้ๆนะคะ
เลยนะคะวันนี้มาในชุดหวานแหววเลยนะคะ
กองเชียร์เชียร์หน่อยกองเชียร์เชียร์หน่อย
คิดพ่อสาว ลูกสาวกะหลง สู้ๆนะคะไม่ต้องตื่นเต้น กล้าขึ้นก็ชนะแล้วเนี่ยพี่น้องเนอะ
โถมาเป็นการทำเดินมาบอลูกเวทีเราไม่ต้องสนใจนะจ๊ะ
ถือว่ากล้าขึ้นก็ชนะแล้ว <laughs> สวยมากเลย
อ๋อ
อันนี้บ้านไหนเนี่ยจ้าบ้านบอนหมู่สี่ค่ะ
โดนมารยาทโดนมารยาท
บ้านบอนเป็นกำลังใจบ้านบอนพร้อมเด้อหมูซ
และขอคะแนนได้เลยค่ะ
ี สวยมากเลยค่ะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะสู้ๆค่ะ
โอ้ย เอามาจับ
ปุ่นพี่น้องนางงามกำลัง standby จะขึ้นฮอดเบอร์3แล้วเดี๋ยวจะไปเบื้องหน้าเวทีเอามาอยู่หลังเป็นกำลังใจโอมมี่กันค่ะ
ใช่ใช่
ยอดไปเลย
สาวงามมิตรผู้งามๆ
หมายเลข3ครับหมายเลข3
น้องน้ำตาลนะคะนางสาวประภัสราพร
ใกล้แล้วพี่น้องฮอดเบอร์5ละ โอมเยอะ
กำลังใจเด้อโอ้โห
โอ้ ไม่ธรรมดา
โอมสู้ๆนะเดี๋ยวจะไปอยู่หน้าเวทีรอเชียร์สุดฤทธิ์
คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขอกราบ
เฮ้ยจำว่าได้เด้อน่ะสวยวะ
น้องปูเป้นะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข5ค่ะ
โอมมีขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยวหนูไปห้างหน้าปะแพ้พาไปเนี่ย
จะ
จ้าโอ้ยสะอ่อนนะเนาะ
ตัวเต็งพี่น้อง ถึงคิวโอมมี่แล้วอะโคตร
น้องปูเป้
นะคะน้องปูเป้
น้องปูเป้ต้องไม่รู้ต้อง ไม่ใช่เล็กนะครับ
ค่ะ
ใหญ่มาก พี่หนูดินะครับ
สวยงามมากนะคะ
ผู้เยเตือนถามว่าจะเสียเนาะผู้เยเตือนนี่เนาะ
โอ้แต่ละคนผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ไปส่ง มาดิ
มาหมดเลย
อ้าว
ตรีสุมาเรศเนตรเบิกฟ้านภาลัยโหชื่อ
มาแล้วจ้า
ปา
ยาวมาก
น้ำสกุลไม่เงาแท้ ส่งเป็นนางงามแท้บัดนี้ น้องอมลี่ปาดหยิบมาเลยเอาโอ้ยสะออดเลยเนาะปา
มาในชุดสีชมพูหวานแหววนะคะน้องโอมี่ของเรา
ครับ ครับยางแบบค่อยๆยาง
ค่อยๆงาม
สวยสวยจ้า
เพราะว่าส่วนสูง
สวยๆสุดๆ
บัว
ส่วนสูงพันสูงแห้ง ค่อยๆยางเด้อ อลีเอ้ย
Hello everyone.
พวน
Good evening, ladies and gentlemen.
บน
Welcome to Loy Krathong Festival 2024
สุดยอด
สุดยอดนะคะ
at หาดคำ
เยี่ยม
ไผวาหาดคำแรงสิจู่แข่งเพิ่นมาเบิง น้ำโค้งขึ้นเจินเพิ่นมันสิแรงได้จังใดแมนบอกพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะดิฉัน นางสาว ปรี ปริศนาเลข
<laughs> บอกเพิ่นแบบซื้ออย่าง
เนตร
เออ
เนตรเบิกฟ้านภาลัยโอมี่โอมี่โอมี่
เออ โอมี่
ผู้เข้าประกวดหมายเลข6ตัวแทนหมู่2ผู้ใหญ่เรืองฤทธิ์จันทโบรีส่งเข้าประกวด ลูกในวาน หวานในสวน ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหาดค่ำและ
บู อ้อนอ้อน
ลูกอ้อนลูกอ้อน
มีด้วยมีด้วย
มือเลขออกใครตบมือขอให้แต่ลงที่หนึ่งนะคะ
นะคะ โอ้ยไปสอบก็จะใส่น้อเด็กอะไรคนใหญ่เรื่องดิดเด็ก โอ้ยอายาไปอายาโอ้ยเราจะเป็นงามเลยโอ้ย คนพยายามเป็นสนอง
พี่เปียวออกไปเลยปะนี่ออกไปทั้งนาทารถไป
สมก็เป็นกุลสตรีไทย
ไปออกมาออกมาออกมาพี่
ไปย้อนไป แฟนคลับมามาดิแฟนคลับแฟนคลับเชิญครับ
แฟนคลับหลายขนาด
เด็กๆอีกหน่อย
แม่มาแม่วิ่งมาบอกหมดแล้วบ่
สุดยอดเลย
บอกเลยเลยครับเพิ่นบอกกัด
ใจดีนะคะใจดีไม่กัดนะคะ
ใจดี ไม่กัดไม่กัดแน่นอน
ไหว้กรรมการพร้อมบุญน่ะ
ยอดไปเลยนะคะโอ้
คุณกรรมการค่ะ
งานบ้านเรา
ครับกองเชียร์หลายครับกองเชียร์หลายโอ้ย โอ้ยบุญแห้งไหลบุญแห้งไหล
ผู้เพิ่ม
เอา มีลูกสะบัดมีลูกสะบัด
ลูกเล่นเขาเยอะนะคะน้องโอมี่เนี่ย
ออมมี่ออมมี่ทำไมต้องสายด้วย
พิธีกรขีดมากเลยนะ
ขอบคุณออมมี่นะครับขอบคุณ
บิมมี่นะคะบิมมี่มาในชุดสีเหลืองอมเขียวสวยงาม
ครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลข7หมู่11
สู้ๆลูก
เอาดีๆสู้ลูกสู้
อดีตหมู่11ตำบลหาดคำเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผู้ใหญ่วันชัยอยู่นะผู้ใหญ่วันชัยดิ อยู่ใกล้ๆดิครับเห็นแววของน้องมีมี่ นะครับ
ในวงการ
เข้าตาผู้ใหญ่วันชัยก็เลยจับมาประกวดซะเลย
สวยมากเลยค่ะ
น้องบิมมี่ของเรา
ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสโอ้ งามอีกโอ้มีติปอีกมีติปอีกมีติปอีก
บาทเนาะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่เรืองฤทธิ์นะครับ มาลูกมา
แต่ละคนนะคะหนักพวงมาลัย
นะครับหมายเลข7ผ่านไปครับและก็หมายเลข8
คนสุดท้ายของ ขอเสียงหน่อยค่ะ หมู่14ส่งเข้าประกวดค่ะน้อง
ขอบคุณค่ะ โอ้โห นะครับความรู้ก็มาก หน้าตาก็สวย นะครับเดินเลยครับเดินเลยครับ
เป็นการเดินโชว์ตัวนะคะ
น้องน้ำหวาน
ให้คณะกรรมการให้แฟนคลับของเราได้เห็น
ครบแล้วนะคะ8 หมายเลข
วันนี้แต่งตัวมา
เดี๋ยวเราไปล้อรุ่นกันว่า
ตั้งแต่ เชาตั้งแต่บ่ายนะคะ
รอบ้ต่อไปเพิ่นจะสัมภาษณ์จังไดเนาะ
สวย
เพื่อรอ
ค่ะ
ใส
ประกวดตอนเย็น
เป็นผู้ให้เรารักสุดใจเลย
รอประกาศผลแล้วนะบัดนี้พี่น้อง
ใช่ค่ะรักสุดใจเลย
นะครับ
รอดูประกาศผลนะคะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะทางเทศบาลตำบลหาดคำที่
4ท่านสุดท้ายเลยประกาศ จาก 8เหลือ4
จัด งานดีๆนะคะโอค่ะ
เบอร์ไหนที่จะถูกต้องถูกตากรรมการ
ค่ะ
ดับผลการ
เหลือ 4ป่ะบัดนี้จ้า
ประกวดอยู่ในมือของผมเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
คนที่เอ่ยชื่อ นะครับ
ประกาศไม่เรียงตามคะแนนนะคะ
ท็อป 4
ไม่เรียงคะแนนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เรียงลำดับด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอสาธุนะครับ ผู้ที่เข้าประกวด นางนภาสจันแดงแล้วก็เข้ารอบ ท่านแรกนะครับ
ค่ะ
ได้แก่
ได้แก่
คะแนนเต็ม60นะครับได้ 58.83 อันนี้
โอ้ยังมาบอกคะแนนนี่
เราไม่เรียงลำดับครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ขออภัยนะครับ น้องน้ำหวานทันชนกชนะพานครับก้าวมาครับ นี่กำลังบอกว่ากำลังเรียนด็อกเตอร์ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ อันนี้เราไม่เรียงคะแนนนะครับคนต่อไปนะครับคนต่อไปครับคนเข้ารอบ
คนถัดไปนะคะ
คนที่สองครับได้แก่
น้อง น้ำตา
น้องน้ำตาลครับก้าวมาเลยครับน้องน้ำตาลครับก้าวมาเลยครับ
ล น้ำตาลก้าวออกมาสักสองก้าวเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องน้ำตาลด้วยนะครับ
ถัดไปนะคะ คนที่เข้ารอบคนถัดไปได้แก่
น้อง น้องน้อง
นามีอะไรล่ะลีลา
เอาละครับทีนี้เหลืออีกหนึ่งตำแหน่งเท่านั้น
ค่ะ คนสุดท้ายของเรา
ที่กรรมการของเราได้เลือกว่าเขาสมควรที่จะมายืนอยู่ด้านหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ
เบอร์หนึ่งนะไปตอบ
ไม่เรียงคะแนนนะครับไม่เรียงคะแนน
ไปแนะนำโต บ่ได้
เอาละครับ
ที่จริงจะได้เข้ารอบอยู่เบอร์หนึ่ง
น้องทั้ง 5คนนะครับจะมีอยู่คนเดียวนะครับที่ได้เดินออกมาข้างหน้าส่วนอีก4ท่านนั้น ทางเทศบาลตำบลหาดคำขอบคุณแล้วก็ พบกันใหม่ โอกาสหน้านะครับ
ค่ะ
น้องคนนี้ได้แก่ น้อง หมายเลข 5น้องปูเป้ครับ ขอแสดงความยินดีครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
สุดยอดไปเลยนะคะ และนี่นะคะคือโฉมหน้าของ 4 คนที่เข้ารอ
สี่คนที่เข้ารอบนะครับ
บ
แล้วก็
สุดยอด
ยินดี
ขอให้
ไปเลยนะคะ
ด้วยนะคะ
สี่คนพี่น้องมีความรู้มีความสามารถนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยืนอยู่ข้างหน้าแต่เราก็ยังจะนำความสามารถของเราในเวทีต่อไปได้นะครับน้องโอมี่ครับ
ใช่ค่ะ โอมี่ค่ะ
Thank you everyone for coming for ลอยกระทง Festival tonight. ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าหนูมาประกวดครั้งแรก หนูก็ดีใจที่สุดแล้วที่ได้ยืนบนเวทีนี้
หนูชนะแล้วค่ะ
ถึงแม้หนูจะไม่ได้รางวัล อะไรก็ได้ ก็แล้วแต่ แต่ว่าหนูได้ใจคณะกรรมการ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านหาดคำค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อหนูจะถึงเลข
เออ
มันดีกันว่า
ปีหน้า
ขอถึง
กระซาง
ปีนี้
เลข
ไม่ได้ถือเลขที่เรา
บ่ได้ปีหน้ามาใหม่บ่ว่า
โอเค
ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณน้องสี่ท่านด้วยครับ
สุดยอด
แล้วก็ตกแต่งครับน้องน้ำหวาน
เก่งที่สุดแล้วค่ะก็กล้าขึ้นก็ชนะแล้วอ่ะตบมือหน่อยค่ะ
น่าจะหวานเต็มที่แล้ว นะครับสวยงามทุกท่านนะครับ
ดูใกล้ๆก็สวยนะคะแต่ละคน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นความงดงามจริงๆนะครับขอชื่นชมนะครับน้องๆที่ดูแลตัวเอง
ได้ top 4เรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆเพิ่นก็สวยอีหลีเด้เนาะ
สุขภาพสำคัญเสมอนะครับ ต้องดูแลตัวเองเอาละครับ
เพิ่นก็งามอีหลีค่ะ
เรามีคำถามจากคณะกรรมการ
เฮาก็เลยเสียไว้ซ้ำนี่แหละได้บัดนี้มื้อนี้มาเชียร์โอมโอมได้เข้า top
ที่มอบมาให้ 4 ซอง จากท่านประธานกรรมการ 2ซองแล้วก็จากกรรมการ
8 โอเค
อีกท่านละ 1 ซองนะครับ
เรียบร้อยแล้วแต่ว่านางก็เฮ็ดเต็มที่แล้วเนาะค่ะวันนี้มาเชียร์นางด้วยนะคะ
ขอให้น้องได้เลือกคำถาม นะครับเป็นเบอร์3 ก่อนนะครับ
มื้ออื่นก็ถือหวยทุกกูสุคนเด้อจ้าเด้อ
ได้
ครับเป็นคำถามที่เราจะถามแล้วก็ให้น้องตอบ
สวัสดีค่ะ